ดีใจครับ ก็เอามาทำงานไปซื้อกับข้าวอะไรแบบนี้ครับ
ดีใจครับตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจส่งครั้งแรกในชีวิตครับ
ผู้โชคดีเหล่านี้ เกิดขึ้นได้ทุกวันที่นี่และคุณอาจเป็นคนต่อไป เพราะ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3 แจกเยอะ แจกจริง แจกทุกวัน แจกต่อเนื่องกันตลอดปี
อยากเชิญชวนครับเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศไทยครับสามารถที่จะส่งฝา CARABAODANG ครับส่งชิงโชคครับ
และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ 708 คุณอโนนาอ่อนคำจากจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วมาลุ้นผู้โชคดีไปพร้อมๆกันกับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
ว้าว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  แจกทุกวันแจกเยอะแจกจริงแจกมอไซค์ให้กับคนไทยไปแล้วเนี่ยเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้กันกิจกรรมดีๆแบบนี้เขามีแจกกันทุกวันกับ
บ้าวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี3
CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3สุดยอดจริง
นี่ค่ะแล้วเขาแจกมาถึงคันที่709แล้วนะคะ
และความยิ่งใหญ่ของแคมเปญนี้พิสูจน์ได้จากด้านขวามือของเรา
โว้ โอ้โห
ดูสิครับได้รับการตอบรับดีจากพี่น้องชาวไทยส่งฝา
โอ้โห
CARABAODANG และฝาคาราบาวคันโซมากันเยอะจริงๆ
ค่ะ แหมนี่ฝากน้องๆบาวแดงเขาเฝ้าอยู่นะคะ
น้องสาวบาวแดงยืนยิ้มสวยอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหม
จ้า ใช่แล้วค่ะงั้นเราลุ้นดีไหมว่าผู้โชคดีที่อยู่ในกองเนี้ยวันนี้จะเป็นใคร
เอ้าคุณพร้อมไหมล่ะ
พร้อมค่ะ
น้องสาวบาวแดงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสอนทายพี่มาเลยมา
เดี๋ยวไปหาผู้โชคดี
อ๋อโทษพี่นอกเรื่องไปนิดอ่ะงั้นไปตามหาผู้โชคดีกันเลย
ค่ะ โกยเลย โกยเลยค่ะสูงๆเลยสูงๆเลย
โอ้โห ครั้งนี้น้องใบตองคุณผู้ชมครับผู้โชคดีจะมาจากภาคไหนจังหวัดอะไรมาลุ้นกัน
มาลุ้นกันค่ะโกยได้อีกค่ะสูงได้อีกผู้โชคดีจะเป็นใคร
ได้แล้วได้ผู้โชคดีแล้ว คุณเอมออน อัมรนันท์จากจังหวัดนครสวรรค์
ก็นี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าดื่ม CARABAODANG ก็เขียนคำว่าวิตามิน B12 ส่วนคาราบาวคันโซเขียนคำว่าตับหลังจากนั้นเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์พับใส่ใต้ฝาบีบให้แน่นแล้วส่งมาที่กล่องชิงโชคทั่วประเทศเล
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์200 คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2567
และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยแจกจริงทุกวัน
5,000 บาท
5,000 บาทวันนี้สนุกขนาดไหนแล้วไปแจกที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยครับพี่น้องครับ
เย้ สวัสดีค่ะ สาวบาวแดงมัดค่ะ กิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยวันนี้เราอยู่กันที่ร้านถูกดีมีมาตรฐานนายหนวดเจริญทรัพย์อำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษและในวันนี้ค่ะมาพบกับเกมกลิ้งกระป๋องรับโชค โดยกาแฟคั่วสดคาราบาวหอมเข้มเต็มรสชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ผู้ร่วมสนุกของเราค่ะ ต้องกลิ้งกระป๋องกาแฟคาราบาวให้ไปหยุดที่ช่องพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทย ใครทำได้ก่อนรับไปเลย 5,000 บาทเลือกกระป๋องไหนดีคะ สีแดงโรบัสต้า สีเขียวเอสเปรสโซ่แต่ว่าจะเลือกกระป๋องไหนก็ได้นะคะ เหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้ว กลิ้งเลยค่ะ ไปเลยให้อยู่ที่พบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยพบสาวบาวแดงอู้ยังไม่ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วกลิ้งเลย ไปเลยค่ะ ไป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 ยังไม่ได้นะคะ กลิ้งเลยไป พบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยได้ไหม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 อู้ยังไม่ได้นะคะ ไปกลิ้งเลยพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยไหมพบโชคทั่วไทยไหมได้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 ไหมอยู่ตรงเส้นอยู่ตรงเส้นอันนี้ถือว่าไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะ ไปไปไปได้ไหมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยได้ไหมได้ไหมยังไม่ได้ค่ะ เลือกกระป๋องไหนดีเอ่ยเขียวหรือแดง
ผมก็หลายใจซะด้วย
เอาสิพร้อมแล้วไป ได้ไหมพบสาวบาวแดงพบโชคหยุดไหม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  ได้แล้วค่ะ เอาละค่ะและเราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้แล้วนะคะรับไปเลยกับรางวัลมูลค่า 5,000 บาทพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทย